สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี เอาตั้งหลักมา
โอ้ย
สาวอุ้มจะไปซื้อหญ้านะคะ ซื้อหญ้าให้เพื่อนๆกินด้วยนะคะ จากคุณแม่อ้อย อยู่
เนเธอร์แลนด์
เนเธอร์แลนด์
ทำยากยาก
<laughs> ถือ
เออบอกครับเจียกัน
ไปแล้วนะคะ ไปซื้อ ไปซื้อหญ้า ไปแล้ว ขอบคุณคุณแม่อ้อยนะคะ
เดี๋ยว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 พูดไป
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฮอดบ่น้อ ฮอดบ่ ฮอดแม่บ่ อันนี้คืออันนี้น้องอุ้ม น้องอุ้มมาซื้อกล้วยมาซื้อยา
ซื้อหญ้าให้เพื่อนๆกินด้วยนะคะ จากคุณแม่อ้อยอยู่ อยู่เนเธอร์แลนด์นะคะ
เอาอย่างจากคุณแม่อ้อยจากเนเธอร์แลนด์
จากแม่อ้อยเนเธอร์แลนด์
ให้เพื่อนๆให้เพื่อนๆกินด้วยนะคะแบ่ง ขอบคุณคุณแม่อ้อยนะคะ
แม่พายรถที่สิบมาด่วน
นี่ได้หญ้าให้เพื่อนๆได้กินด้วยครับ
สาวคนงาม
จากคุณพี่ประทวน ให้หนึ่งกล้วยสองหวีให้ป้าใหญ่ทองคำอีกห้าร้อยคะแนนอะไรก็ได้แบ่งๆกันจ้า
ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่อ้อยนะคะ
กล้วยสองหวีไว้หนึ่งมัด แล้วงานอีกมัดให้กันเลย
เอามาเอาใหม่ทั้งมัดเลย
ยี่สิบแล้วลบยี่สิบแล้วลบอีกสิบ
เจ็บเจ็บเจ็บ
ถือเอาไปกินถือเอาไปกินน้ำ
ฮอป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 
วันนี้เราไทยหนังโบราณ ไอ้สีสูตรถาไปปวดไปใจเดียวห้อง ไปเช็คนึงแล้ว
ก็วันนี้ก็คุณแม่ แม่อ้อยเนาะค่ะ ก็
ได้ทำบุญเลี้ยงน้อง
ได้ ทำบุญเลี้ยงน้องๆช้างนะคะ
ช้าง มา
เลี้ยงสัตว์ใหญ่ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานนะคะ สุขภาพแข็งแรง อุ้มออกมาแล้วจ้า
ไหนมา
เอากับคนละมัดนอนเลี้ยงเลี้ยงหมูเพิ่นนะมันกับคนละมัดจักมัดได้คนละจักมัดนี่ คนละสองเขาเอามามัดหนึ่งเนอะ
ต่างมันมาโหลดมาแล้วเปิดแล้วล่ะ นี่เด้อผ้าอุ้มบุญ
ขอบคุณคุณแม่อ้อยมากนะครับ ที่ เลี้ยงน้องๆช้างเด็กแก๊งของเราวันนี้นะครับ ขอให้คุณแม่จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ อายุมั่นขวัญยืนอยู่เย็นเป็นสุขครับ
อาบแดดค่ะลูกสาวมื้อนี้ ว่าแม่นสิอยากนอนละทีนี้
แล้วแดดอุ่นแล้ว แล้วล่ะ มันตามม่อยๆนะอยากนอนเลยไม่ท่านไหนนอน เงินไม่ท่านไหนนอนเลย หุ่มมากพอดีสินอนนะ
เดี๋ยวก็นอนแล้วนี่ อุ่นๆ
แซ่บบ่ ฮะ อยากแซ่บบ่ อยากแซ่บบ่ อืมไอ้ วันเกิด ของวันวันที่สี่เนาะเมื่อวานเอาเมื่อเช้าได้ใส่บาตรเนาะ
อืม
วันพระ เมื่อวานเป็นวันพระที่ได้ใส่ให้นะครับ ของแม่อ้อย
เป็นวันเกิดของลูกสาวลูกชายเพิ่น
อืม
เมื่อวานแต่ว่าได้ใส่ให้วังเสาค่ะ ใส่บานให้วังเสา
ให้น้องอุ้มบุญเป็นสะพานบุญให้ก็ขอบพระคุณมากนะครับ มือส่งไง
เดี๋ยวก็รับแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยอากาศ ทั้งทั้งแดดทั้งห่ม หนาวเนาะค่ะช่วงนี้หนาว อยู่กับสาวปี ติดกันแห้งโพดพี่น้องเอ้ยไปทางใดก็ได้ พ่อทองคำก็มานะคะ พ่อทองคำก็มา เบิ่งตาพี่น้อง อยากนอนแล้ว ใกล้สิหลับแล้วตาเพิ่น ตาจะปิดแล้วลูกสาว กินแล้วก็สินอนแล้วนี่ ฮะกินแล้วนอนบ่นี่โอ้ยตา ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามา เป็นกำลังใจให้กับ ช่องอุ้มบุญแฟมิลี่และก็ช่องอุ้มบุญนะคะก็ ท่านใดที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ถ้าไม่ใครก็ ติดท้ายคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆแล้วค่ะ ก็ขอบคุณโครงการโคชาอาณาจักรขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณแฟนคลับสุปุสุคนค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ